ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทาง ปู507ครับผมเนาะ หลังจากงวดที่ผ่านมา เลข ปูให้ไว้ได้เพียงเด้อก็คือ406เนาะแล้วก็0609นั่นแหละแล้วก็เลขขึ้นกระดานเนาะพี่น้องเนาะ441ครับ เนาะขึ้นกระดานแท้ๆ441แต่ว่าปูให้ กันไว้ก็คือ44 440เนาะแล้วก็441ก็เป็นออกตัวกลับพี่น้องเนาะ41ก็ออก14เนาะ06 60ออก90เนาะ ก็ ผู้ใดที่ติดตาม เนาะปูก็คือสิมีโชคมีหมานอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่า ไม่ออกอยู่แถวนี้ เขาเจ้าถืออีกแล้วพี่น้องงวดนี้ เอางวดประจำวันที่1 ธันวาคมนี้จะเป็นตัวใดรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผม
ขึ้นกระดาน
งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ
มีคนเห็นบ่
มา มีคนเห็นไหม
นี่ ขึ้นแต้มหนึ่งแต่ว่าผู้ใดเมืองดีๆ1กับ4แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบเลยว่าบ่เขียนน่ะ1 1กับ7น่ะ ถ้าแม่นแอดมินเจี๊ยบเขียนก็เตะตรงๆเลยนี่1 4 1กับ7มื้อนั้นแอดมินว่าอยู่ตัวนี้คือกัน ตองวดนี่เป็นชุดตองวด
ครับ
ตัวนี้นี่เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะถาม
เลขตัวเดียว
ตัวเดียวแม่นอีหลี
เขามาหลายงวดแล้ว
เขามาหลายงวดแล้ว
ให้เก้าก็ออกงวดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ถ้าใครมีเด็ดๆเดี๋ยวรอบนี้ต้องรอบมึงว่า ปูสิว่างได้ตัว
งวดที่ผ่านมาก็ให้ ให้6ก็ออก 63
แม่น หลายงวดแล้ว
เนาะ
ค่ะ
งวด ว่างหันพี่น้องงวดล่าสุดนี่คือ ตัวเดียวคือ0เด้อพี่น้อง
นี่แตวแตกเห็นบ่
เนาะ
จงมองดีๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ต้องฟังให้ไปนำพร้อม ต้องฟังไปด้วยใครดูแต่ตัวเลขจะไม่ถูก
ออกตัวกลับ
แต่ว่าต้องฟัง
441 44 0เนาะออก14
แม่น
406ออก
90
90เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เอางวดนี้สิเป็นจังไดรอติดตามรับชมรับฟังนำกัน
ฟังชุดตองวดดีๆไปทำกันพี่น้อง
ครับผม
มาซื้อที่เดียวถือซ้ำ
โอ้คนบ้านนี่บ่เคยซื้อเลขจักเที่ยแต่พัดเกิด
เนี่ย
มาซื้องวดนี้ถือซ้ำ
มาซื้อเงินนี้เพราะว่าสุเทียเพิ่นก็ฟังกันบ่งวดก่อนเพิ่นก็ฟัง
ต้องฟังเอา
ฟัง
แม่วัด แล้ววัดโอ้ย วัดเจ้าซื้อไม่หาหนึ่งบ่ก็บ่ซื้อเราก็บ่ซื้อ
บ่ซื้ออีหลี
44เราก็บ่ซื้อบัดมันออกมาเรื่อยๆว่างวดนี้เจ้าซื้อแหม40กับ41เจ้าซื้อรถ
ครับ
เราเลยซื้อไว้ตาพุ่นละจนลืมเราก็ได้
ซื้อไว้
เอ
ต่องวดเลย
อ
เพราะว่าปูให้ต่องวดพี่น้องเลขตัวนี้
จนลืมแหมเรา เอาบินออกมา ถ้าข่อยถือบ่ถือว่าซั่นออกมาเบิ่งคนหลายๆอยู่ศาลามา
โอ้
เบิ่งให้ข่อยนะว่าซั่นข่อยซื้อไว้แต่ต่อจนลืม
จนลืมข้าว
อืม
เขาเจ้าว่าโอ้ยเจ้าถือกี่ต้นนี่ว่าซั่นโอ้ยห่วงขับสลาอยู่
1441 จนลืม
โอ้
ให้ไว้จนลืมเหมือนกันของปูก็ได้
ซากซื้อถือซ้ำ
เออซากซื้อถือจ่อยโอ้ลงกันเลย
เพราะว่าปูให้ไว้440 441พี่น้อง
เออ
เนาะ
ซากซื้อที่เดียวถือซ้ำพี่น้องโอ้
แล้วก็จะซื้อ 400 441 14กับ44เท่านั้นตัวตี
เท่านั้นตัว เพิ่นซื้อไว้แต่ตัวงวดจะลืมแม่เรา
โอ้เสียงหลงเลยบ่ปูหักกับสาราเลย <laughs>
เพียงว่าเบิ่งให้ข่อยนะว่าซั่น
โอ
ข่อยว่าข่อยซื้ออยู่นะว่าซั่นจนลืมเนาะ
้ พี่น้องเอ้ย
ว่าเขาเจ้าเบิ่งเอ้า
ปาดโทษปาดโทษ
จน ว้ายว่าซั่น
เออ
เขาเจ้าว่าเจ้าถืออยู่ตัวนี้ว่าซั่น
โอ
แต่ว่าเราก็ถือพันเดียวตัวเดียวเราบ่เคยซื้อเนาะ
้ นี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาขึ้นต่องวดเลย441
ให้จนลืมข้าวแอดมินก็
ให้จน
440
ลืม
ลืม
ให้จนลืมประสันพี่น้องควรเห็นบ่ดิ
ข้าว รอบนี้อย่าลืมฟังดีๆ
ให้จนลืม
โอ
นั่นจังว่าคันบ่ต่องวดนี่มันก็ต้องท้ายงวดจังซี่นะโค้งสุดท้ายจังซี่นะ
้ โอ
นี่ล่ะ
้
กว่าปู่สิสงสัยอยู่ เอ้า ให้เลข48คือว่าเลขสิออกตัวเก่าซั่นดิ
เออบัดสุดท้ายที่ปู
อืม
เออ
ที่บอกกับกวบนั่นสั่นเต
เออ
อืม
สวกตัวเก่าเต
เออ เราก็แถมให้เขียนให้คู่เดียวอีกต่างหาก
โอ้
สุเทียเพิ่นสิเขียนให้สองคู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เขียนให้คู่เดียวแล้วเพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวเก่าเด้อเราว่าซั่นเอ้า
โอ
โอ้
้
ยตายละบาดนี้วะ ออกตัวเก่าก็ห้วย
โอ้
บอก ซุ่มไม่ออกก็ ไว้915เด้อวะเพราะว่าอันออก951แล้ววะ
โอ้ตัวเก่าเตปู
อืม
เออ กับ48นั่นซื้อรถว่ะ
อืม
ว้ายสัตว์ทั้งนี้ออก14เฉย
เออตัวเก่า
ตัวเก่าอีหลีตัวแต่เก่าบอกไปแล้ว
ที่บอกต่องวด ก็บอกไว้แล้วบอกไว้แล้วเต
แต่บอกตัวงวดแม่น คืดบ่พอเว้ย
เขียนไว้เมืองเกิงแล้วเต
เออ คืดบ่พอแม่โอ้เราเงิดคือกันเว้ยเนาะ
โอ
ตาย้ตายตายตายวะ
เขาจับทางมั่วนั่นเนาะปูเนาะ
เมียนอยู่
ครับ
แต่ว่าผู้ใดได้ยินเลยดิ
โอ้ยไม่มอง
เออ
โอ้ยเอองวดนี้เพิ่มขึ้นจักหน่อย
ฮะ
ได้สองตัวได้แล้ว
เต้
ได้มองว่าจะจอยหา
โอ
ก็จะว่านั่นถืออีกแล้วถือแต่ผู้เดียวคน
้ เออ
อีกหลายๆเด้งบอกว่า
โอ้คือเขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้า ลงไว้เลย
เออก็จะลงไป
จัดการลงทุนไว้เลย
เออก็จะลงไปเรื่อยไง
ผู้ใดฟังตะตองหมดสิได้
จนลืมข้าวบาดบ่ออกจากมาปีหาเอ้ามีอีหลีตัวนี้เต้ถือซ้ำ
ถือซ้ำโอ้ย
ป๊า ดผู้รอดโค้งสุดท้ายมีจัดเลยบาทเลย
มีจัดเลย
โอ้
แต่ว่าเขาเจ้า
ค่ะ
ยายหนึ่งเราซื้อสองคู่หนึ่งซื้อ 14กับ48แค่นั้น
อ่ะ อื
ซื้ออีกเสือยายนั่นก็ได้บ่เคยซื้อเลยจักเที่ย
ม อื ม อันนั้นก็ได้ติ
คนบ่เคยซื้อเลขหลายที่ถือหลายพร้อม
ครับ
ถือกูคนพร้อม
พี่น้องเอ้ย
ก็เจ้าว่าเห็นมันถือมาสองเที่ยแล้วหั่นนะสองเที่ยสามเที่ยแล้ว
เบิ่งแง้มๆไปติ
เออ
เออ
บ้านนี้เพิ่นเลยมาซื้อเพิ่นเลยซื้อไว้
เออ
ซื้อ 14กับ48โค้งสุดท้ายก็48แม่นบ่
แย้มๆไป
ค่ะ
แต่ที่แรกมันน่ะ14เนาะ
ครับผม
4114 4004เห็นไหม
ครับผม
ค่ะ
โอ้ เลย
บาดนี้โค้งสุดท้ายมันให้48ตัวเดียว
ครับผม
เขาเจ้าก็ไปซื้อ48ตัวเดียวเห็นบ่ล่ะ
อ่า ซื้อ
กับซุ่มนั้นเขาเจ้าก็ซื้อไว้
เอาลงทุนไว้เรียบร้อยแล้ว
ลงทุนไว้
แต่ว่าเพิ่มคือโค้งสุดท้ายแค่นั้น
48ตัวเดียว
โอ้
เขาเจ้าถือเซยเลยโอ้ย
<laughs>
ผู้บ่เคยถือเลขก็ถือจังดอกบาดนี้ละน้ำสิท่วมวะ บ่ท่วมก็แล้งเด้อบาดนี้ซะเนาะ
เออ
ไอ้เจ้าพากันหัวว่าซั่นหัวตัวอันพอใจนะถือเลข
<laughs> โอ้ย หัวหลอดเจ้ โอ้ เอาเรางวดวันที่1 ธันวานี่ปูเป็นจังไดบาทเนี่ยหือ
1 ธันวาเด้อฝันเด้อ ฝันตองวัด
โอ้
ยายนั่นล่ะยายพ่อนั่นล่ะเรา
ได้พรมาแล้ว
เราเอาสอยมาให้เราเฮ็ดจังซี่เด้อนี่
ฮะ
สอยพาดลงจังซี่ สอย3เส้นเด้อ
โอ้
นี่เราเฮ็ดจังซี่ เรายื่นให้ปู่จังซี่เอาว่าซั่นของขวัญปีใหม่เด้อว่าซั่น
โอ้ โอ้เราท่านการเลยตอนสิปีใหม่1 ธันวาก็จะเป็น
เราได้ยื่นให้สอย3เส้น
โอ้ เราเอาสอย
ใส่ทองนี่
สอยข้อทองคำนี่ที่ปู
ต่องวดต่องวดบ่ค่ะปู่
แมน แมนต่องวด พอดีเลขออกจังมื้อนี่มื้อแลงกับฟันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาสอยมาใส่มือ
ใส่มือ
คล้องใส่มือ
สร้อย
ใส่มือเล่าหั่นล่ะ
เดมา
เรายืนไหนเอาว่าซั่น
โอ
ของขวัญปีใหม่ได้ว่าซั่น้เราก็ม่วนดิ
โอ้
เราก็ยิ้มแย้ม้แจ่มใสอยู่
โอ ใส่มือ
แม่นใส่มือ
เออ
ใส่มือจังซี่ย่อยลงสิ3เส้น
ครับ
สร้อยสามเส้น
แม่น3เส้นเรียงกัน
เพิ่นกลางมือหานิ้วบ่ล่ะปู่
ก็จังซี่แล้วเฮ็ดจังซี่แล้ว
กลางจังซั่นบ่ปู่
มันสิพาดไปจังซี่นะสอยนะ
อื
ค่ะ
พาดลงมาจังซี่นะ
ม
เราเฮ็ดจังซี่แล้ว เรายืนไปจังซี่เอาว่าซั่น
โอ้
ของขวัญปีใหม่แล้วว่า
ของขวัญปีใหม่
ต้องฟังให้ดีเด้อว่าของขวัญปีใหม่พร้อมเด้อ
Happy Happy New Year
ปีถือก็ถือได้เงินใส่ปีใหม่เด้อ
เอาปีใหม่กับปี67เด้ปู่
ปีหน้าเป็นปี
มึงไปได้ มือบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวกัน
เตี้ยจังเดี๋ยวของขวัญปีใหม่ปีใหม่เนาะ
เดี๋ยว
เพิ่นว่าของขวัญปีใหม่เอาของขวัญ
เอาปีใหม่นี่ปี66กับปีใหม่กับปี67นี่บ่เกี่ยวกันพี่น้อง เอาแต่ว่าบัดนี้ เพิ่นให้เรียกไว้บ่ปู่
บ่แล้วเพิ่นก็ให้ซ้ำนั่นแหล้ว
ให้แตะซอย
ให้ซอยสามเส้น
3 เซน
แม่น
ใส่ทองพร้อมบ่ปู่
ใส่ทอง3 เส้น้
โอ
ให้ของขวัญปีใหม่
เพิ่นว่าเอาของขวัญปีใหม่ว่าซั่น
โอ
เด้ปู่
้ ว้าว
ใส่ทอง3เส้น เตียวเด้อเตียวเตียว
โอ้เส้นละเปิดบาทบ่ล่ะปู่หรือว่าเส้นใหญ่บ่
โอ้เส้นใหญ่อยู่ดิ
เส้นใหญ่
เออเส้นละ5 บาทพุ่นบ่
เส้นใหญ่อยู่ดิ เส้น
เออ
เหลี่ยมๆเส้นใหญ่อยู่3 เส้น
สามเส้นนะคะ
ก็สิหนักประมาณว่าเส้นละบาทนี่ละบางส่ง
โอ้ เส้นละบาทกับ3 บาทนี่ก็ห้วยบักแหะแสนพุ่นเด้ปู่
นั่นละ
เพิ่นมาให้รางวัลใหญ่ไว้นี่
เพิ่นให้รางวัลใหญ่ไว้แล้ว
เออแทะแสนพุ่นเด้คัดว่าเนาะ
สามเส้น
3 เส้น
3 เส้นพุ่นเด้
แต่ว่าเบิ่งสอยแล้วเนี่ยมันสิหนักประมาณบางบาทนี่ล่ะแต่ละเส้นน่ะนะ
เออ ครับ นั่นแหละ
ต่อไป มันสิบ่หลักแสนกว่าพุ่นบ่
ว่าพูดแล้วโอ้3 เส้นเนาะ
3 เส้นเนาะ บาทหนึงก็เท่าใดเจ้าว่าเนาะ
อืม
โอ้ เอาใส่ท้องมาแล้วพี่น้องเมื่อคืน
โอ้ ปูก็เอาไว้คือเอา
เอาไว้ให้เรา
โอ้
ซุ่มไทบ้านก็จะจัดหนักจัดเต็มแล้วเด้
จัดตัวได้อีกแล้วปู
เฮ้อ
จัดตัวได้อีกแล้วปู
จัดตองหมดเลยไปบ้านก็ได้
ก็จะโอ้ยก็จะจัดไว้แล้วเขียนออกมานึงถึงเดือด
เป็นจังไดบาดนี้เจ้
ก็จะจัดไว้แล้วเด้
โอ้ <laughs>
แต่เมื่อพุ่นละบ้านนี้
เออ
ฝันดีดีจนมาฮอดเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีขนาด
ปูนี่บอก
ฝันว่าอยู่ในวัดนี่มีงานกฐิน
โอ้
ค่ะ
หลังจากฝันได้สอยทองอ่ะตองวัดน่ะ
แม่น
อืม
ฝันว่ามีงานรื่นเริงเป็นบุญเลยอยู่ในวัดเนี่ย
โอ้ยเป็นบุญเลยในวัด2 คืนเนาะป้าด
สองคืนซ้อนแล้ว
หลังๆอัน41ออกไป14นี่
แม่น
เออ
มันกับมือนี่กับมือที่สองพอดีเนาะ
<laughs>
สองกับมา
สองคืนซ้อนเลย
แม่น2 คืนซ้อนเด้
โอ้ ปูแปลเป็นได้ไดปูบาทนี่คันว่าเพิ่นบ่ให้ตัวเลขตัวเบอร์ไว้
ฮะ แปลได้เบิ่งฟังไว้ได้จดไว้ได้
อ่า
543
543
แม่นตัวเดียว
ตัวเดียว
ไผสิแปลเอาก็จังใดก็ได้ ก็ฟังอยู่เบิ่งในฟังในคลิปนำ
ครับ
สอย3 เส้น เพิ่นใส่มือเพิ่นมานี่เพิ่นบ่ได้
ค่ะ
อืม
กำเด้อเพิ่นบ่ได้กำเด้อ
ค่ะ
อ่า เพื่อเพิ่นแบมือแล้วใส่
แบมือจังซี่
ข้องจังซี่
ขว้างสอยมันก็สิย่านลงมาจังซี่นะเพิ่นย่านลงมา3
โอ
เส้นนะย่านลงมา
้
เอาเราว่า
เออ อืมปู่ก็เลยว่าเป็น543
แม่น เพราะว่า มือก็หามันบ่
เออเพิ่นเอามาจังซี่ติ
สอยนี่3 เส้นสอยมันก็4
พาดไว้จังซี่ติปู่
ค่ะ
พาดไว้ก็3 เส้น
โอ้ใส่ตีเป็น4
แม่น
ใส่4
สอย4
โอ
โอ้
ผู้ใด
้
สะ
สิตีเป็นจังไดกันแล้วแต่ว่าผู้ตีจังซั่น
โอ้3ก็คือ3เส้นอยู่แล้ว
แม่น3กับ3 เส้นอยู่แล้ว
เออ
3มันมีมาอยู่แล้วนะ
ครับผม
เราว่าเอาของขวัญปีใหม่ว่าซั่น เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้
เออ
บ่นั่นดิ
โอ้ เรามา happy ก่อนหมู่เลย Happy New Year ก่อนหมู่
สวัสดีปีใหม่
เออเรามา
บ่ว่า
โอ้
บ่แน่แล้วเพิ่นอาจจะเอา
เออ
ของขวัญปีใหม่ให้ยังหนัก
<laughs> เออ
ใส่ปีใหม่นี่แหล้วมันบ่ล่ะ
ปัดโอ้แม่พรนี่สิหลายแต่ว่า โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่ในวัดในวาเนาะปู่เนาะ
เพิ่นอยู่นี่ละ
เพิ่นสิดูแลนี่เนาะผีแม่พรเนาะ
แม่น เพราะว่านั่น
เพิ่นเอามาให้ก้อนหมูเลยติ
เอามาให้ได้ เอาไปว่านั่น
543ติปู
แม่นตัวเดียว
345ไปนี่บ่ได้บ่
ได้คือกันก็กลับไปกลับมาวนไปวนมาไอ้ล่ะ
ให้
453ก็ว่าไป
ในสามตัวนี้
เออหมุนเอาอยู่ในหั่น
เออ
หมุนเอาเลย
วินเอาเลย
แม่นหมุนเอาเลย
เพราะว่าปู่ฝันว่าเพิ่นเอาสอยมาให้เด้อพี่น้องผีแม่พรเอาสอยมาให้สามเส้น
แม่น
ค่ะ
สามเส้น ห้อยใส่มือได้บ่ได้กำได้บ่ได้กำได้
หอยใส่มือเด้มา เออคือจังงัน ในร้านเขานั่นแหละในร้านเขาเขาเจะใส่มือ
เออนี่แหละเขาห้อยเออ
ใส่มือไว้เนาะเออหอยต้านไว้
ใส่มือ นั่นล่ะคืออยู่ในร้านเออในร้านเขาน่ะเดี๋ยวไปเอากันเขา
อาญาได้ตีปูสอยข้อทองคำตี
เออสามเส้นเนาะ
543เป็นที่มา
ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่เราว่าเอาของขวัญปีใหม่ว่าซั่น โอ้ว่ะ
หืม
นี่ดิ
จังคักเลยเนาะ
ซุ่มไทบ้านก็จะไง
โอ
จัดหนักจัด้เต็มแล้วเด้
โอ้คือเพิ่นเห็นได้ยินอย่างนี้เพิ่นก็ คิดว่าเป็นตัวนี้ทันทีเลย
โอ้ย
เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ให้เขาไว้เรียบร้อย
สิเอา สิกลับไปกลับมาสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
ภายในสามตัวนี้เนาะปู่เนาะ
ภายในสามตัวนี่ล่ะ
เจ้าสิพิจารณาแบบใดก็ อันนั้น
FC เพิ่นมา เพิ่นเบิ่ง
อ่ะ
YouTube ตลอด
ครับ
แล้วมานี่โอ้ย
อืม
อันนั้นมันลืมแม่ปู่ว่าซั่น
ลืม
โอ้
4114
เออ
อืม
มาแต่ตัวโค้งสุดท้ายไปแล้วตัวนั้นก็แคปไว้หน้าจออยู่ดีว่าซั่น
อืม
ค่ะ
แต่ว่าหันลืมว่าซั่น
อื
โอ้ยเพิ่นหัวแต่มาเบิ่งว่างัน
ม
นั่นเนาะเบิ่งแล้วเพิ่นว่าโอ้ย
อืม
อ่า
ให้มาแตะ จนลืมข้าว
เออจนลืมแล้วว่า
543พี่น้อง
เอาเห็นแล้วจะลืมพี่น้องฟ้าวเอาไปเสี่ยงผู้ใด
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรไปแล้ว
เสี่ยงแม่น
ฮะ
เห็นเพิ่นโทรอยู่หั่น
ค่ะ
พอดีคุยกันกับปู่แล้วก็เพิ่นก็เดี๋ยวมันสิลืมอีกเอา ก้อนหมู่ดอกปู่ว่าซั่น
โอ้โทเลย
สั่งเขาก้อนหมู่ดอกว่าซั่น
ลัดแล้ว
โอ
สั่งเราสั่งรัดลอตเตอรี่เลยไหม
้ อืม543อย่าลืมตัด43 45 53
แม่นซ้ำนั่น
เด้อพี่น้องเด้อ
เน้นไปที่43
เน้นไปที่43ป้าโตป้าโต
เขียน 55ลงให้เขาเจ้านี่
ฮะ
55ไม่ยังอีกเหรอปู
บ่อยู่55อยู่กระดานนั่นประวัติ
สูตร
มันบ่ว่ามันได้สูตร
โอ
เพิ่น้เอาเงินเหรียญ5 2เหรียญนะ
โอ้
52เหรียญ
เหรียญ5 2 เหรียญนั่นน่ะ
อืม
ก็คืนเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เอางี้
พอดีเพิ่นให้แล้วมันบ่
ครับ
ให้ซอยแล้วเพิ่นว่าไปขึ้นถึงเฮียนว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยเอาเงินเหรียญ5ให้2เหรียญเงินเหรียญ5โบราณไหมเหรียญ5กาคุดไหม ซุ่มเป็นเหลี่ยมไหม
โอ้เอาเงินให้พร้อม
แม่น2เหรียญ
สองเหรียญ
แม่น ปูเลยตี55 เหรียญ 5 สองเหรียญเนาะ
ครับ
ตัวกัน
เออ แม่น นั่นล่ะ
มันมักเปลี่ยนนี่ปู่ คือ 99 เฮานั่น หลายเทื่อแล้ว
สองเหรียญ
สองเหรียญ
เออ
อย่าถิ่ม
โอ้
ขึ้นกระดานคือ 55 เด้อพี่น้อง
แต่ว่าเลขสูตรมันก็คล้ายกับตัวนี้อยู่ มันผิดตัวเดียวเลขสูตร เลขสูตรน่ะเขียนลงไปเลยเลขสูตรน่ะ
เลขสูตรมาแล้วพี่น้อง เลขสูตร เลขสูตร
ต้องรอนำกันพี่น้อง สำหรับเลขสูตรเนาะ
เลขสูตรเด้อ
สูตรตัวนี้
395
สูตรตัวไหนปู่
สูตร 90 นี่แหละ
สูตร 90 นี่ล่ะ
90 9
สูตรที่มันออก 90 ว่าหั่น
แม่น
เอางวดนี้ตัวไหนก็ปู่
395
395
งวดเมื่อกี้นี่ 406 กันวะ
ครับผม
พลิกหัวก็
เออ พลิกหัวก็เป็น 9 แล้ว
โอ้
อันนี้ก็ระวังพลิกหัวอีกเด้อนะ
<laughs>